ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็กลับมาอยู่เกม LL ซึ่งวันนี้ก็ขี้เกียจเล่นแรงโหมดแล้วว่าเล่นทีไรก็แพ้ทุกที ก็ <laughs> มาเล่นโหมดธรรมดาเดี๋ยวแหละ เฮ้ยไม่ใช่กดผิด ไป PVP ดีกว่า <laughs> อ๋อ PVP เชิญเพื่อนมาก่อน ดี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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด งั้นก็ไปกันเลยนะ คือจากความเดิม2คลิปที่แล้วก็คือมันแพ้บ่อยมาก แล้วก็คลิปที่2ก็โดนด่า โดยผู้เล่นที่อยู่ในทีมเพราะเล่นแรงบอกว่าแทงโยนเกม <laughs> เดี๋ยวนี้ค่อยอธิบายทีหลังแล้วกัน สาเหตุที่ เขาบอกว่าแทงโยนเกมเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คือตอนที่เขากำลังชุลมุนตีป้อมมันอยู่ไอ้ฝั่งตรงข้ามผมใช้โอกาสเนี่ยไปตีป้อมอีกฝั่งหนึ่งให้ป้อมมันแตก แล้วเขาเนี่ยมันก็มาพูดว่าแทงโยนเกม แล้วอีกอย่างผมก็คือยังขำอยู่นะ เล่นตัวอะไรดีนะ เล่นตัวเซตเหมือนเดิมอ่ะ โอ้คลิปนี้ก็เล่นตัวเซตเหมือนเดิมครับ ถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะ ถ้าครบ 5,000 เมื่อไหร่อ่ะผมจะเก็บตังค์ไว้ซื้อออเรเลียนซอยแบบรวดเร็วเลย Welcome to Wild Rift ไปโซโล่ We will solo. เซตเล่นเป็นอาคาลีใช่ไหม เกรียนมาก เหยียบระเบิดให้หมดนะ โทษทีนะเพื่อน เราต้องกลับไปที่ฐาน อ่ะเราโดนจิงยิงอีก ไปเลย โอ้โห เออ เอาไปกิน เออ นั่นแหละ ฟาร์ม เอาไปลง skill ไหนอีกเนี่ย โดนยิง เอาไป เอาดอกไม้ไปซะ เอาเพื่อนโกยหมดเลยเว้ย ครับ ถ่ายคลิปยังไม่เสร็จเลยเนี่ย โอ้ Jesus เฮ้ยเกือบตาย ไปกดผิดตลอดเลยโอ้ยเกือบตายอีกแล้วจะตายแล้วไปเอาเลือดก่อน ดอกไม้เมืองบานเมืองมองฟ้าที่ดีแสงไกลที่จะ ชิบ ชิบ ชิบละ สามตัวมามิด เลนแล้วไอตัวอาคารีด้านบนก็มาด้านบน โอ้มันมาสอง <laughs> ขอแล้วนะเพื่อน อย่าคิดว่าไม่เห็น <laughs> เออนั่นแหละ เฮ้ย จะตายจะตายจะตาย เออขอบคุณมากเพื่อนยิงมันเลยยิงมันให้ตายทุกตัว ช่วยหน่อย <laughs> ทัน ฮูฮูฮู ฮีฮูฮีฮูฮีฮูฮี จุด จุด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  ฮ่าฮ่าไม่โดนหรอก ไม่โดน พวกสตูปิดทั้งหลาย ว้าว แตก นิ่มๆ เฮ้ย เกือบดี เยี่ยม อ้าวไอ้ เซ่ จะตาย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  มาสี่ตัว ดัน ป้อม เอาไปปลูกต้นไม้ เออ เรียบร้อยตายหนึ่ง เออ เรียบร้อย เออ เออ คอมโบ คู่หูดูโอ ตูตูรุด ดีดีดีธาตุหิน อุ๊ย ควรฟาร์มดีนะ อาคาริคิดว่าจะหนีรอดเหรอ อย่าลากมา บอกว่าอย่าลากมาไง เอออาฮาริตายไป ไม่ surrender มีโอกาสชนะจะ surrender ทำไม เอ้ยวาด เอาจริงดิ
ဟဲ့ကောင်လေးဟဲ့ကောင်လေးဟဲ့ကောင်လေး
ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่
ဘယ်ချိန်အိမ်မှာလဲဟမ်ထိုင်ကလေးတွေမထိုင်ကလေးတွေလုံးဘယ်ချိန်အိမ်မှာလဲငါပြောတာဟမ်
เงียบก่อน อ้าตาย <sighs> ว้าว เหลือคนเดียวซะด้วย แตก จบแล้ว แพ้หรือเปล่า พลิกเกมได้อยู่เนอะ ไม่เอา ไม่สเลเดอร์ มีโอกาสชนะอยู่ อ้าว surrender เฉยเลย โอ้ โอ้ จะชนะอยู่แล้ว โอเค ไม่เป็นไร ตายน้อยหน่อย คิวน้อยจริงๆ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากดู ให้เกิดจะรอคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ